การที่นี่ต่อ ดูเหมือนว่าการตายอย่างลึกลับล่าสุดของอเล็กจะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อชื่อเสียงของสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้นะครับ ในไม่ช้าพนักงานอีกคนหนึ่งก็สังเกตเห็นเอนนาและก็มาต้อนรับเธอเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ เธอพาเอนนาไปยังห้องพักของเธอซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับห้องน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่นะครับ และเธอยังพูดด้วยนะครับว่าอาคารเนี่ยอาจจะเก่าไปหน่อยมีบางส่วนที่ผุพัง และหลายส่วนจำเป็นที่จะต้องได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมก่อน ในฉากต่อไปผอ.ฟันการ์ดก็ได้เรียกเด็กกลุ่มสุดท้ายมารวมตัวกัน และก็แจ้งให้กับเด็กๆทราบว่าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านี้กำลังจะปิดตัวลงนะ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยบางคนก็จะถูกส่งไปยังที่อื่น ส่วนบางคนก็จะได้รับอุปการะโดยครอบครัวใหม่ แต่ดูเหมือนว่าฟันการ์ดจะไม่พอใจมากๆ แต่เธอจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยขาดแคลนทรัพยากร และผอ.ก็ขอให้พ่อเด็กๆหลังจากที่ไปจากที่นี่แล้วก็อย่าลืมค่านิยมและหลักการที่พวกเขาได้เรียนรู้จากที่นี่ เธอยังขอให้พ่อเด็กๆเก็บรักษาความทรงจำที่อยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตด้วย อย่าลืมที่นี่เด็ดขาด ในเวลาต่อมานะครับ ในขณะที่แอนนาสังเกตเห็นเด็กๆเข้าแถวเพื่อขึ้นรถบัส มารีก็เข้ามาหาเธอโดยไม่คาดคิดนะครับ และก็กระซิบอะไรบางอย่างข้างหูของเธอ หลังจากที่เด็กๆและเจ้าหน้าที่ทุกคนออกไปหมดแล้ว เอนนาก็เดินเข้าไปในอาคารที่ว่างเปล่า และก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา เธอไปที่ห้องของเธอทันที แล้วก็เริ่มถอดเสื้อผ้านะครับ เพื่อที่จะไปทำธุระส่วนตัว และในขณะนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเธอถอดผ้าพันแผลออกจากหน้าท้องของเธอด้วย มันเผยให้เห็นว่าเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอจึงต้องซ่อนครรภ์ของเธอไว้ และเธอยังซ่อนหูฟังตรวจโรคไว้ใต้เตียงของเธอด้วย จากนั้นเอนนาก็เดินออกไปที่โถงทางเดินนะครับ และเธอก็ได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้นมาจากชั้นบน ด้วยความสงสัยนะครับว่าไม่มีใครอยู่ข้างในแล้วเสียงดนตรีดังได้ยังไง เธอจึงเดินเข้าไปดู เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งนะครับ เธอก็ได้ไปเจอกับเด็กกำพร้าคนหนึ่งซึ่งอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วนะครับ ที่ชื่อว่าจูดิธ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีปัญหาทางจิตนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องอยู่ที่นี่ เพราะไม่มีครอบครัวไหนอุปการะเธอไปนั่นเอง ทันทีที่แอนนาไปพบกับเธอนะครับ เธอก็พูดแปลกๆกับแอนนาว่าเด็กๆจะกลับมาในเร็วๆนี้ และพวกเขาจะต้องเก็บกวาดบ้านให้สะอาดเสียก่อน แอนนาสับสนกับพฤติกรรมของเด็กคนนี้นะครับ และแอนนาก็ถามเธอว่าเธออายุเท่าไหร่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ จูดิธดูเหมือนจะไม่พอใจกับคำถามนี้ แล้วก็ไล่เธอออกจากห้องด้วยน้ำเสียงที่โกรธมากๆ ขณะที่แอนนาเดินลงบันไดกลับมานะครับ เธอก็ได้ไปพบกับเฮเลนกา ซึ่งเฮเลนกาก็บอกแอนนานะครับว่าอย่าไปสนใจพฤติกรรมของจูดิธและมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้จูดิธอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิต จากนั้นแอนนาก็ไปช่วยเฮเลนกาทำงานในห้องครัวนะครับ ถึงแม้ว่าที่นี่จะปิดไปแล้วนะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยก็จะต้องอยู่ที่นี่และดูแลความสะอาดที่นี่ต่อไป ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ จูดิธที่อยู่ชั้นบนก็เดินเข้ามาถึงในห้องครัวด้วย และก็เข้าร่วมกับทั้งคู่เพื่อที่จะทำความสะอาดที่นี่ด้วย และเฮเลนกาก็ยื่นยาให้กับเธอนะครับ ซึ่งเธอก็ทานเข้าไปทันที